เหนือโลกวิสัย กราบพระนารายณ์เรื่องไกลประทับคุดไซ ข้าไหว้นบนอบวันทา อีกพระพรหมเจ้าธาดาประทับหงสาทรงเวทวิชาทั้งสี่ ข้าบูชาพระสุรีเธอทรงนันทีเสด็จรีเร็วรุดใครจะปาน พระอัคคีทรงฤทธิรานพลเติงเผาพลานตระการเดชารัศมี พระอินทร์เจ้าปิ่นโกสีทรงโคจเสียนตรีมีดาวดึงเป็นอาณา ข้าจะไหว้พระยมเจ้าธรรมาทรงมหิงสาเนตราเพิงกดฤทธิแรง พระนฤติสำแดงทรงรากสดแพร่งปัดแกว่งเดชะคัดคา พระพิรุณทรงบกราเคจรล่อนฟ้าปกปวนเมฆาวิรุณ พระพายกวัดธงหันหุ่นข้าไหว้โดยบุญทรงนุ่นมัคครึกเป็นอาจ ไหว้เท้าไพศพธิราชทรงคาถามาขี่อสวพาหนะ ปวงพระฤาษีเจ้ามนทั้ง108ตนคอยนกราบพระครูบา ปวงเทพพระเคราะห์จักราราศีทศวาดาราริกาเทพน้อมไหว้ไป พระวิสุกรรมเจ้าไซประสิทธิพรชัยให้ข้าผู้สวงเส้นพรี พระพุทธคเนศเรืองศรีพระมาตุรีศรีรามสุรภการ พระคันธกุมารกล้าหาญพระหนุมานฤทธิรานกาแกร่งเกินใคร อีกพระเสื้อเมืองทรงเมืองทรายหลักเมืองราชัยวายทั้งพระภูมิกรุงพลี ผู้ชงราชปัทวีโภคกุมพีและมหาราชพระชัย ปวงเท้าโลกบาลไซถวนทศทิศชัยคาวายคำนบชุรี อีกพระโพศพนพศรีพระแม่ธรณีเทวีอุสาอาทร นางพระคงคามารดอนนบหนึ่งนางจรบวรเมขลานารี กราบเทพทุกชั้นราศีทศทิศฤทธีพรหมีทั่วทั้งโสรส พระสยามเทพราชเรืองยศเสด็จปรากฏพร้อมปวงราชเทวา ข้าน้อมอัญเชิญสุธาทั่วทุกชั้นฟ้าทศทิศมารวมพิธี เสด็จรับอังคาสพีทูปเทียนมาลีตรการกระยาสังเวย หมากพลูถั่วงานมเนยอีกแลชมเชยกระยาบวชมังสาหาร บายสีสับพร้อมการ มาให้ชื่นบาน สำราญอเนกพิรม สองหัตถ์ข้าไหว้บังคมองค์พระบรมตากสินมหาราชา ทักทรงรวมไทยทั่วลาสถาปนานคราเรืองรุ่งกรุงไกร ทรงขับไล่อริปวงภัยรวมแผ่นดินไซแดนไทยเกิดความร่มเย็น ดุจพระนารายณ์ดับเค้นประหนึ่งจันเพ็ญส่องฟ้าไล่อัฐการ ปวงข้าขอน้อมอธิษฐานทูลเชิญผู้บานหยุดญาติเข้ามณฑล พร้อมด้วยเสนาพหลนิกรไพพลมนตรีมุกมาศราชครู นายทัพนายกองทุกหมู่ถือหอกธงชูนำเสด็จมาสู่พิธี ขอทรงรับเครื่องบายสีมาลัยมาลีฉักกะมังซาทั้งพอง ผลไม้หลากปองคันลองกระยาบวชโบราณ ฉัตรธงสัตราทุกสถานสัพพโอรานปวงคาแต่งนพบูชา ขอเดชะพระธรรมเมตตาทรงรับบูชามหาสัพพสังเวย ครบสิ้นขนมนมเนยน้ำจันเสวยตามคาบเรือยกบูชา ทั้งใจทั้งจีนแต่งมา ขอทรงพระเมตตารับเครื่องสัพพพิธีสังเวย แล้วโปรดไมตรีอวยพระพรชัยมงคลเดชะบารมีดานดลชัยสกลพหลค่าสำเร็จโดยพลัน สิทธิการทั้งปวงนั้นขอสำริดอันสมมาตรมุ่งปรารถนา ปวงชนชาวโรงพยาบาลตากสินยิ่งชายทั่วหน้า รวมทั้งผู้ร่วมพิธีณที่ชุมนุม สุขสมชื่นบานอยู่เย็นเป็นสุขสำราญด้วยเดชะภูบาลประทานประสิทธิ์พระพรเจริญรุ่งเรือง ด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนพ้นด้วยลาภยศสิริงคาร ปราศจากกุฏปัทวะอันตรายทั้งปวงเจริญด้วยจัพุทธพิธรพรชัย อีเกิดชัยบวรถวยหานนิกรปกป้องแผ่นดินพ้นภัย อริมานทั้งหลายไสวินาศสูญไปมีอาจประทานพระเดช ขอทรงป้องไทยทั่วเขต พ้นทุกเทเวศดับเหตุทุกเข็นมีแต่เจริญรุ่งเรืองไพศาลประเทือง จงประสิทธิมีแต่ร่ำรวยโอรานประสบสุขเสพสถานไพโรตรการประสานใจด้วยดี ขอเดชะพระบารมีเพิ่มพูนเป็นสีทรงเสวยทิพบุญญาบารมีทับปกลา คุ้มเกตปวงคาอยู่ดีมีสุขทุกวันเทิน ด้วยอำนาจพระบารมีแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหล่าทวยเทพเทวดาทั้งหลายพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โปรดประสาทประทานพรปัจจุพลังความเข้มขลังลงในวัตถุมงคลที่อยู่บริเวณมณฑลพิธีในครั้งนี้ ให้เกิดพลังแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเทวานุภาพพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมเทวานังประสิทธิเมโอมสิโนราชาเทวะชัยตุภวังสัพพเตโชสัพพชโยสัพพลาโภสัพพมังคโลสัพพสิทธิภวันตุเต สุภเลิกเบิกบุญเป็นทุนไว้ สุภชัยก่อเกิดล้ำเลิศพ้น สุภรักษ์งดงามยามยินยน สุภชนพร้อมพรัง ยังยืนนาน สุภเลิกเบิกบุญคำจุนไว้ น้อมดวงใจขอตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลดลบันดาล ให้สุขสารเกษมสันนิรันดร์เทิน พรดีๆที่ไหนใครว่าเลิศ พรประเสริฐใดๆในทั่วลา พรสวรรค์พรแสวงให้แบ่งมา จงนำพาให้ทุกท่านสำราญใจ มาบันดาลคนตากสินนั้นสุขสันต์ มาบันดาลให้ทุกวันนั้นแจ่มใส มาบันดาลให้มีสุขทุกคนไป มาบันดาลให้ทุกท่านนั้นรุ่งเรือง ดับร้อนดับเข็ญชื่นเย็นและมีสุข ดับโศกดับทุกข์ดับโรคสุขสดใส ปรารถนาเงินทองสิ่งใดๆสมดังใจสำเร็จทุกประการ อัญเชิญเทพบนสวรรค์ทุกชั้นฟ้า ประสิทธิ์สถาพรชัยให้สุขสี ขอให้ชาวตากสินทุกท่านมี สุขเกษมเปรมปรีทุกวี่วัน สัพพโศกโรคร้ายให้หายหมด เกียรติยศพร้อมพรั่งบันดาลขวัญ เกียรติศักดิ์เพิ่มพูนเสริมชีวัน สงบสกสันวันดีทุกปีไป พนมกรวันทาสุรารักษ์ จตุรพักษ์องค์อินพินวิสิต เทพธรณินสุรบดินทศทิศ โปรดนิมิตลิขิตพรบวรชัย วรเทพไทยดินฟ้าปาฏิหาริย์ขอประทานทีคาอายุไข อาราธนาโพธิสัตว์รัตนตรัย อำนวยให้พรศักดิ์สิทธิ์สำฤทธิ์เทิน อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิมิตพ้น บันดาลดลให้พ้นทุกข์สุขสดใส การคิดไว้ให้สมหวังดังตั้งใจ อุปสรรคโพยภัยไม่แผ่วพานให้ทรัพย์สินเงินทองมากองเกิด เลิบราบยศเกิดสมดังจิตอธิษฐานทำสิ่งใดให้สมหวังดังปณิธานทั้งเรื่องงานเรื่องครอบครัวลงตัวเทิน ลำดับต่อไปขอเชิญท่านประธานในพิธีนะครับจุดธูป เครื่องบูชาสังเวยนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวขอเชิญนะครับท่านผู้ร่วมพิธีนะครับ ร่วมกันการปักธูปเครื่อง บูชาสังเวยนะครับในวันนี้ ครับขอเรียนเชิญนะครับใครท่านใดที่มีธูปนะครับมา ช่วยกันปักธูปนะครับ ที่เครื่องบูชานะครับซึ่งในวันนี้ถือว่าเป็นพิธีที่ มงคลแล้วก็เข้มขลังมากๆนะครับกับพิธีพุทธาภิเษกนะครับ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจำลองนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบการจำลองนะครับองค์พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ พระเจ้าตากสินสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ ตั้งอยู่นะครับที่ ในพื้นที่ของโรงพยาบาลตากสินของเรานะครับ ซึ่งแบบจำลองมีความสวยงามมากๆนะครับเก็บรายละเอียดดีแล้วก็ น่าบูชามากๆนะครับ ภาพแสงน้ำมันใช่ไหมครับภาพสีน้ำมัน โอเค ก็ถือว่านับเป็นอีกครั้งนะครับที่โรงพยาบาลตากสินของเราในยุคของท่านผู้อำนวยการนะครับ ท่านขจรนะครับนายแพทย์ขจรอินทรบุรันนะครับในการประกอบพิธีที่เป็นพิธีมงคล ที่เป็น ความยิ่งใหญ่ของโรงพยาบาลตากสินของเรานะครับรวมถึงชาวฝั่งธนด้วยนะครับซึ่งสักการะนะครับมีความ รำลึกใน พระมหากรุณาธิคุณนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการ พิธีนะครับ ที่เป็นพุทธาภิเษก เกิดมา รู้สึกจะครั้งหรือสองครั้งแล้วเนาะครับโซดานะครับก็มีทั้งในเรื่องของพระมาลานะครับแล้วก็พระแสงด้วยซึ่งมีความงดงามมากๆนะครับ รวมถึงวันนี้นะครับใน